สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นกจะพาไปดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจใน Canva ที่จะทำให้การทำงานของเรา ง่ายขึ้นนะคะ <laughs> โอเค ง่ายแค่แบบคลิกคลิกเดียว คลิกแต่ไม่ดังนะคะ โอเค มัน ฟีเจอร์การสลับที่วันนี้ค่ะ ที่นกได้ เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ทางเพจ Canucanva นะคะ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับการสลับที่หรือว่า Design Swapping นะคะ ฟีเจอร์นี้สามารถใช้งานได้ทุก Subscription Canva Pro Free Team Non-Profit หรือว่าเพื่อการศึกษา แล้วก็สามารถใช้งานได้ทุก device ทุกอุปกรณ์นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันดีกว่านะคะ ตัวเอกสารนะคะ ที่นกจะมาแชร์หรืองานดีไซน์ตัวนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีหลากหลายรูปแบบองค์ประกอบด้วยกันนะคะ เรานกก็จะมาโชว์วิธีการใช้งานให้ดูว่าการทำงานของฟีเจอร์การสลับที่เนี้ยมันดีมันมหัศจรรย์ยังไงบ้างนะคะ นกคิดว่าน่าจะมีหลายๆท่านได้เห็นฟีเจอร์นี้ผ่านหูผ่านตาไปบ้างแล้วแหละนะคะ เพราะว่ามันเปิดตัว ครบ 100% เมื่อนกคิดว่า ได้ 2-3 เดือนก่อน Canva Create ที่ Los Angeles นะคะ เปิดตัวก่อน Canva Create ได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่บางท่านอาจจะยังไม่เก็ตนะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่ทราบว่าแล้วมันมีประโยชน์ยังไง หรือว่าจะใช้งานยังไง เดี๋ยววันนี้ นกจะพาไปดูค่ะ เราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ในงานดีไซน์ไฟล์ตัวนี้ค่ะจะเห็นว่านะคะ มีทั้งเรื่องของ ข้อความนะคะ นี่คือข้อความ มีทั้งเรื่องของ shape นะคะ สีขาวๆตัวนี้เป็น shape นะคะ มีทั้งตัวกราฟิกนะคะ illustration นะคะ 3 ตัวนี้น้อง monster น่ารักน่ารัก แล้วก็รูปภาพนะคะ ที่นกใช้งานร่วม ที่นกใช้งานในเฟรมนะคะ รู้ได้ไงว่าเป็นการใช้เฟรมด้วยนะคะ อยากรู้ก็ลองลบรูปภาพดู ถ้าเป็นเฟรมจะโชว์เฟรม ถ้าเป็นรูปภาพก็คือมันก็หายไปเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เวลาที่เราใช้งานรูปภาพในเฟรมนะคะ อย่างแรกเลยเราจะไม่สามารถกรุ๊ปเฟรมกับองค์ประกอบอื่นๆใน Canva ได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันเป็นแค่รูปภาพแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถกรุ๊ปกับองค์ประกอบอื่นๆได้ จะเห็นได้จากนะคะ คำสั่งนะคะ กรุ๊ปหรือว่า จัดกลุ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถจัดกลุ่มแล้วก็ใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในเฟรมเนี้ยก็จะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครท่านใดอยากจะใช้งานในรูปแบบของการจัดกลุ่มก็แนะนำให้ใช้เป็นรูปภาพไปเลยนะคะ ก็จะดีกว่านะคะ โอเค อันนี้สำหรับท่านใดที่อาจจะ ยังไม่ทราบนะคะ นกขอมีทิปให้ก็คือเวลาที่เราทำงาน Presentation เนี่ย Canva จะมีการโชว์วิวรูปแบบนี้อัตโนมัติก็คือโชว์เป็นเพจนะคะ เป็น thumbnail ของแต่ละหน้าให้อัตโนมัติด้านล่างว่าเอกสารของเรามีทั้งหมดกี่หน้านะคะ แต่ถ้าเกิดเราคลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นการเปิดปิดฟีเจอร์นี้นะคะ ทีนี้กลับมาที่การใช้งานฟีเจอร์การสลับที่ของเรากันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะสลับข้อความนะคะ ให้เราเลือกข้อความที่เราต้องการจะสลับ มันต้องขั้นต่ำอย่างน้อย 2 องค์ประกอบขึ้นไปนะคะ ในการที่จะสลับกันได้ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีแค่ 2 องค์ประกอบก็เลือก 2 องค์ประกอบ แล้วมันก็จะโชว์อันนี้ค่ะ ไอคอนเล็กๆ วงกลมตรงนี้นะคะ พร้อมกับลูกศรแสดงทิศทางบนล่างซ้ายขวาค่ะ เราก็ คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วเลื่อนได้เลยนะคะ ก็มันก็จะสลับที่ไปมากันแบบนี้ สมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มองค์ประกอบที่ 3 เข้ามานะคะ ต้องการที่จะสลับที่ ทั้ง 3 ชื่อที่เห็นในขณะนี้เลย แล้วก็กดชิปค้างไว้ก่อน แล้วก็เลือกข้อความเพิ่มเติมนะคะ เข้ามานะคะ ที่นกพูดว่าข้อความเพิ่มเติมเข้ามา เพราะว่าสมมุติว่าเราต้องการที่จะสลับ 3 ข้อความนี้ และก็ 1 กราฟิกด้วยเนี่ย มันจะทำงานไม่ได้ จะเห็นไหมคะว่าตัวเครื่องหมายลูกศรไอคอนการสลับที่มันหายไปนะคะ เอาเป็นว่าเราจัดเรื่องของเฉพาะตัวเฉพาะองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไปก่อน เอาข้อความก่อนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ มันไม่เลื่อน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อกี้ที่นกเนี่ยที่มันไม่เลื่อน เพราะว่าเมื่อกี้นกไม่ได้ คลิกตรงไอคอนแสดงทิศทาง หรือว่าไอคอนของฟีเจอร์การสลับที่นี้ ถ้าเกิดนกไปคลิกตรงอื่นนี่นะคะ คลิกตรงอื่นมันก็จะไม่สลับที่ ต้องคลิกตรง ไอคอนการสลับที่ที่เป็นวงกลมตรงนี้นะคะ พอเราคลิกตรงไอคอนวงกลมสลับที่แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเลื่อนองค์ประกอบได้อย่างอิสระ ทีนี้ถ้าเกิดต้องการที่จะเลื่อนน้อง monster บ้างล่ะ พวกนี้ถือว่าเป็นกราฟิกนะคะ การใช้งานก็เหมือนกันค่ะ ต้องการที่จะเลื่อนกี่องค์ประกอบก็คลิก select ไปนะคะ แล้วก็กดตรงไอคอนการสลับที่ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะคะ นกไม่ต้องการที่จะสลับเฉพาะตัวกราฟิก แต่นกต้องการที่จะสลับชื่อด้วยนะคะ เพราะว่ามันตัวน้องสีม่วงเนี่ยมันชื่อสายฟ้าฟาดนะคะ น้องสีเขียวเนี่ยมันชื่อผู้พิทักษ์เงานะคะ นกขอจัดกลุ่มก่อนมันจะได้สวยๆนะคะ เสร็จไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ทำได้ไหม ทำได้นะคะ เพียงแค่ กลุ่มนะคะ จัดกลุ่มของชื่อกับตัวน้อง monster ไว้ด้วยกันแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า มันจะมี ungroup ไว้ ก็หมายความว่าตอนนี้เราได้จัดกลุ่มขององค์ประกอบไว้ด้วยกันละ ก็คือชื่อและก็ illustration ชื่อกับ illustration นะคะ ตอนนี้ยังมี 3 กลุ่มละนะคะ ตรงนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการ เดี๋ยวนะคะ ให้แบบได้ดูง่ายๆขึ้นนะคะ นกขอเปลี่ยนสีตรงนี้ไปด้วยเลยนะคะ ทีนี้ นกอยากใช้พื้นหลังเนี่ยมันไปด้วย เดี๋ยวนกเลือก 3 อันเลยดีกว่า แล้วก็กลุ่มนะคะ เลือก 3 อันเลย แล้วก็จัดกลุ่มใหม่ เลือก 3 อันนะคะ และทีนี้ต้องการที่จะเลื่อนนะคะ ต้องการจะเลื่อนกลุ่มไหนไปด้วยกันก็ให้มันจัดกลุ่มกันไว้ก่อน แล้วเราจะเห็นว่าพอเรา select 1 2 3 เนี่ย มันจะโชว์ไอคอนการสลับที่ ตรงนี้แหละค่ะ เราก็เลื่อนได้เลย เห็นไหมคะ มันค่อนข้างมีประโยชน์มาก เราไม่ต้องคอยไปทำงาน เรียกว่าไม่ต้องคอยไปแก้มือหรือว่าสลับที่สลับตำแหน่งนะคะ โดย สลับเองแบบนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลา เพราะว่าบางทีเราจะต้องมาจัดระนาบขององค์ประกอบนั้นๆอีกนะคะ ก็แค่ใช้งานนะคะ ฟีเจอร์นี้โดยการกดที่เครื่องหมายไอคอนการสลับที่ได้เลยค่ะ ทีนี้อย่างที่นกแจ้งไปว่าตัวรูปภาพเนี่ยเวลาที่มันอยู่ในเฟรมเรามันจะไม่สามารถจัดกลุ่มได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาเลือกเฟรมด้วยกัน คลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปนะคะ อันนี้มันทำให้อาจจะทำงานยากขึ้นนิดนึงนะคะ ก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นกแนะนำให้เอาเฟรมออกนะคะ ให้เหลือแต่รูปภาพ แล้วก็เราจะได้สามารถจัดกลุ่มทั้งหมดรวมถึงรูปภาพไปได้ด้วยกันได้นะคะ แบบนี้นะคะ สมมุตินะคะ นกขอเอาลบเฟรมไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ สมมุติอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลือกทั้งหมด เราก็จะสามารถใส่กรุ๊ปได้ แต่ว่าถ้าเกิดรูปภาพอยู่ในเฟรมก็จะไม่มีเครื่องหมายกรุ๊ปเห็นไหมคะ ก็แล้วแต่ลักษณะหรือประเภทของการใช้งานนะ เพราะว่าการใช้งานรูปภาพบนเฟรมเนี่ย มันจะง่ายเวลาที่เราต้องการแก้ไขเรื่องไซส์ขยายมันก็จะเรียกว่า flexible หรือว่า คล่องแคล่วสะดวกมากกว่านะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยการใช้งานฟีเจอร์นี้นะคะสำหรับนกแล้วมีประโยชน์มากโดยเฉพาะการทำ Presentation แบบนี้ค่ะ ทีนี้นกจะพาไปดูอย่างหนึ่งก่อน สมมุติว่า ในระหว่างข้อความด้วยกันนะคะ นกต้องการที่จะสลับที่นะคะ เอาตรงกลางดีกว่า ดูข้างล่าง ข้อความด้านล่างของหมายเลข 4 เนี่ย มันจะมีหัวข้อกับเป็น text body นะคะ เราต้องการที่จะสลับตำแหน่งระหว่าง 2 อันนี้ได้ไหม ก็ได้นะคะ แค่เลือกทั้งหัวข้อกับตัว text body แล้วเราก็จะเห็นไอคอนนี้ค่ะ แล้วก็คลิก สลับกันได้เลย อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะคะ หรือว่านกคิดว่า ตรงหัวข้อก็กรุ๊ปไปด้วยกัน ตรง body ก็กรุ๊ปไปด้วยกัน แล้วเลือกข้อความทั้งหมดนะคะ เลือกทั้งกรุ๊ปของหัวข้อกับกรุ๊ปของ text body แล้วก็ใช้เครื่องหมาย นะคะ ใช้ฟีเจอร์การสลับที่อย่างนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่าโอ้มันทำให้การทำงานของเรา ประหยัดเวลาได้ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวกราฟิกเช่นเดียวกันค่ะ นกต้องการสลับระหว่างตัวเลขนะคะ กับตัวไอคอนก็ทำได้ก็แค่ select ตัวเลขกับ เลือกตัวกราฟิกแล้วก็เลื่อนได้เลยค่ะ อันนี้มันไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นสี ขาวนะคะ นกขอเปลี่ยนอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆนะคะ ตรงนี้กรุ๊ปไปด้วยกัน ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็กรุ๊ปของมันไปก่อนนะคะ เวลาที่เรา grouping หรือว่าจัดกลุ่มขององค์ประกอบแล้วเนี่ยมันทำให้เราย้ายที่ได้สะดวกง่ายขึ้นนะ โอเคค่ะ ตัวฟีเจอร์นี้ก็เห็นว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะแล้วเราสามารถเลื่อนสลับที่เฉพาะ 1 องค์ประกอบ 2 องค์ประกอบ หรือทั้งกลุ่มขององค์ประกอบก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งกราฟิกข้อความรูปภาพนะคะ ต่างๆ แล้วก็เป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ที่จะใช้เรื่องของการแก้ไขข้อมูลในอินโฟกราฟิกหรือว่า Presentation ค่ะ งั้นน้องก็ฝากฟีเจอร์นี้ไว้แล้วก็ลองไปใช้งานดูนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่มีตัว Canva ไว้ใช้นะคะ 30 วันก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะกับฟีเจอร์อื่นๆที่เดี๋ยวน้องจะทยอยมาแนะนำวิธีการใช้งานให้ดูค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ